สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับก็จะเป็นชาวราศีตุลนะครับเป็นการพยากรณ์ในเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจะเป็นดวงช่วงในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะครับก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมและก็กันยายนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีพลังกายพลังใจที่สดใสนะครับมีพลังงานบวกพลังงานดีๆในทุกๆวันทุกๆเช้านะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปได้ด้วยดีนะครับการอ่านไพ่เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดคำพยากรณ์ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับการพยากรณ์นี้จะมีการเปิดไพ่24จำนวน12ใบนะครับมาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุลในไตรมาสที่3นี้การงานการเงินความรักของท่านนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ ไพ่ใบแรก Seven of Wands นะครับในความเป็นตัวตนของชาวราศีตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะต้องเปลี่ยนพยายามเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการแข่งขันการต่อสู้ที่ท่านจะต้องใช้ทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเรียกว่าก็ยังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับ ในแต่ละวันตลอดสัปดาห์ก็จะต้องทุ่มเท พยายามเพื่อเกิดความสำเร็จให้เกิดสู่ชัยชนะเกิดขึ้นมานะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการงานภารกิจของท่านนะครับแล้วก็ Three of Wands สามไม้เท้านะครับก็จะมีการมองถึงอนาคต ในภพของคู่รักคู่ครองคู่พัฒนินะครับก็จะ มองถึงความมั่นคงที่ขยับขยายให้เติบโตต่อไปในอนาคตนะครับก็ บางทีธุรกิจที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการขยับขยายไปสู่ระดับต่างประเทศระดับชาตินะครับที่อาจจะมีเข้ามาเพื่อให้เติบโตนะครับคนที่ทำงาน ประจำตำแหน่งต่างๆก็อาจจะมีการพัฒนาการงานให้มีความเติบโตที่ดียิ่งขึ้นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าที่เป็นมานะครับ แล้วก็ Two of Swords 2ดาบนะครับในเรื่องของ ที่อยู่ในภพของเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ อาจจะมีหลายเรื่องหลายอย่างที่เกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับเพื่อนฝูงบางทีทำให้ชาว ราศีตุลนั้นอยู่ในการที่ตัดสินใจไม่ค่อย เด็ดขาดเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะมีในเรื่องของความลังเลที่มีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ทำให้ชาวราศีตุลนั้นยังมี ไม่ค่อย เด็ดขาดสักเท่าไหร่ในเรื่องของการที่จะ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือไม่ก็สำหรับบางคนก็มีธุรกิจที่เกี่ยวกับ ออนไลน์ที่มีเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็อาจจะได้รับแรงสนับสนุนจากสังคมที่ดีที่ทำให้มีความเติบโตในธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสารการธุรกิจออนไลน์ของท่านนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในภพของเกี่ยวกับปุตตะลูกน้องบริวารนะครับ Queen of Pentacles นะครับก็ได้รับแรงสนับสนุนเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ จากบุตรหลานก็ถือว่าส่งเสริมในเรื่องของดวงที่ดีลูกน้องบริวารก็สร้างผลงานให้ ส่งเสริมให้การของท่านหรือธุรกิจของท่านนั้นเกิดค่าเม็ดเงินที่ดีนะครับการงานที่เป็นไป ใน เรียกว่าลูกน้องก็อยู่ในการปกครองที่ดี ทำให้การงานคืบหน้าต่อไปที่จะเติบโตสร้างค่าเม็ดเงินเรียกว่าท่านบริหารงานที่เกิดความ เติบโตได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ในภพของ เกี่ยวกับสุภะนะครับ ในเรื่องของลาภยศความเจริญเติบโตที่จะเกิดขึ้น The Judgment นะครับก็ในเชิง ของเกี่ยวกับการตื่นรู้นะครับการฟื้นตัวอะไรขึ้นมาบางคนก็มีการพยายามที่จะ ปรับสถานการณ์ของการงานนะครับที่บางคนก็อาจจะที่ผ่านๆมานั้นการงานก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการงานก็จะมีการฟื้นตัวมีการตื่นรู้ขึ้นมานะครับในการที่จะกระตือรือร้นในเรื่องของหน้าที่การงานเพื่อมุ่งไปสู่ของการที่จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเพิ่มเงินเดือนมีทำให้การงานเติบโตมากยิ่งขึ้นธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจก็เพื่อที่จะให้มีการ ไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นการช่วงของเวลาของการตื่นรู้ทำความเข้าใจอะไรกับหลายๆอย่างนะครับ หรือเป็นช่วงของคนของบางท่านนะครับที่จะได้รับการประกาศผลงานในเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นที่มีเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ในภพของลาภะหรือเมจิเชียนนะครับ ก็การที่จะมีโชคมีลาภ ก็มาให้กับชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับ ก็จะต้องใช้เกี่ยวกับความรู้ความสามารถความเข้าใจต่างๆ เข้ามานะครับ ที่ต้องมาดำเนินการก็ทำให้ผลงานนั้นเกิดความสำเร็จก็ไปสู่ของการมีโชคลาภในทิศทางของ การสร้างงานที่ดีๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางของโชคลาภแบบฟลุกๆนะครับ อาจจะ เป็นโชคลาภที่เข้ามาด้วยความรู้ด้วยความสามารถของท่านที่จะทำให้ ธุรกิจการงานสร้างค่าเม็ดเงินที่เกิดขึ้นมา ในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เป็นโชคลาภของการทำงาน แล้วก็ Ten of Wands 10 ไม้เท้านะครับ ในภพของ กระดุมพระนะครับ ในภพของเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของมีค่านะครับ ชาวราศีตุล ก็จะเกิดมีทรัพย์สินมีเงินทองขึ้นมา ก็จากการงานที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ที่มีงานเยอะนะครับ งานมีมากมายก็ทำให้มีรายได้รายรับเพิ่มยอดเงินขึ้นมามากมายในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็แต่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับ เพราะว่า ในความเป็นตัวตนของชาวราศีตุลนั้นก็คือการเปลี่ยนพยายามที่7ไม้เท้านะครับ ที่จะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ในช่วง3 เดือนนี้นะครับ ก็เรียกว่าอาทิตย์หนึ่งมี7วันก็ต้องเหนื่อยทั้ง7วันนะครับ ที่งานเยอะงานล้นมือนะครับ บางคนที่เป็นรูปแบบบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนที่มีการผลิตสินค้าอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็จะมีการเร่งในเรื่องของ การที่จะเพิ่มผลผลิตให้ขึ้นทันกับออเดอร์ที่มีเข้ามานะครับ ก็ต้องลุยงานกันเหนื่อยพอสมควร มีการขยับขยายในเรื่องของการผลิตนะครับ อาจจะเพิ่มโอทีให้กับลูกน้องบริวาร หรือว่ามีการขยับขยายงานออกไปให้ครบ 24 ชั่วโมง แล้วก็เพิ่มกะออกมาเพื่อเร่งในการผลิตนะครับ ก็เป็นทิศทางที่จะสร้างค่าเม็ดเงินสร้างรายได้ความเติบโตให้เกิดเงินมากมายเกิดทรัพย์สินมีขึ้นนะครับ ก็เป็น ในภพของบุตรของลูกน้องบริวารก็สนับสนุนในเรื่องของเชิงธุรกิจของท่านให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ งานที่เยอะออเดอร์ที่มากมายนะครับ ก็ทำให้ ต้องลุยงานในช่วงไตรมาสนี้นะครับ ก็เรียกว่าหนักหน่วงเอาการที่ดีนะครับ แต่ว่าการที่เหนื่อยหนักนั้นก็ทำให้เกิดรายได้รายรับที่ดีที่มี สร้างความรุ่งเรือง มีทรัพย์สินเงินทองมากมายต่อไปนะครับ ในภพของปันธุนะครับTen of Swords 10 ดาบนะครับ เกี่ยวกับ ญาติพี่น้องหรือเกี่ยวกับบ้านรถนะครับ ก็เป็นช่วงที่อาจจะมีอะไรที่เข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่อาจจะมีการจบสิ้นลงกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่อาจจะเป็นเรื่องของ ความไม่ ลงตัวไม่ลงรอยอะไรกับญาติพี่น้องนะครับ ซึ่ง อาจจะมีการจบสิ้นลงก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะ ยุติสิ่งไม่ดีนะครับ ที่ทำให้ความยุ่งยากลำบากใจนั้นที่บางคนบางท่านนะครับ ที่อาจจะมีปัญหา กันในเรื่องของ ความเป็นญาติพี่น้องกันก็จะ ต้องยุติลงในช่วงนี้นะครับ ในภพของอรินะครับNine of Pentacles 9เหรียญนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ การทุ่มเทกับกายใจนะครับ ในการที่จะให้เกิดความสำเร็จขึ้น กับการเงินความมั่งคั่งความสู่เป็นเศรษฐีหรือเป็นเศรษฐีนีของท่านนะครับ ที่อยากจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ อะไรที่เป็น ศัตรูอริ นะครับ ก็อาจจะในเรื่องของความไม่มี ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการจบสิ้นลง แล้วก็ก้าวไปสู่ของความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์ มีทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะครับ ก็ทำให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งให้กับท่านนะครับ ในภพของมรณะนะครับ Six of Cups ถ้วยนะครับ ก็เป็น เรื่องของการที่เกิดความอบอุ่นการอวนระลึกถึงกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่ อาจจะเกี่ยวกับ คนรู้จักคนรักหรืออาจจะเกี่ยวกับ คนในครอบครัว นะครับ ก็จะมีการหวนระลึกนึกถึงในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ หรือเป็นเกื้อ การที่จะได้ พบได้เจอ ไปมาหาสู่กันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ หรือการหวนกลับไปในถิ่นฐานบ้านเกิด ของท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ในภพของคัมมะ เกี่ยวกับการงานนะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับ ก็การงานของท่านนั้นทำให้มุ่งไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ มีการคิดวางแผนในการงานที่ดีนะครับ มองถึง ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะใกล้และก็ระยะไกลมีการวางแผนที่ดีนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะใช้สติปัญญาเข้ามาวางกลยุทธ์วาง ในแนวทางของการงานธุรกิจให้คืบหน้าเดินหน้าไปแม้ว่าบางทีอาจจะไม่ได้เร่งด่วนเร่งรีบอะไรมากมายนักนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็จะเกิดขึ้นไปตามลำดับตามขั้นตอนนะครับก็จะทำให้ก้าวไปสู่ความมั่นคงนะครับที่สร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดขึ้นในกับชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับ โดยบางคนก็อาจจะมีการนำเงินออมที่มีอยู่นะครับมาขยับขยายในธุรกิจหรือมีการลงทุนสำหรับบางคนที่ยังไม่มีธุรกิจนะครับก็อาจจะนำเงินก้อนเงินที่เก็บสะสมไว้พอสมควรนะครับที่พอที่จะใช้จ่ายในการลงทุนที่จะสร้างดอกออกผลต่อไปนะครับซึ่งก็จะเป็นทิศทางที่ดีที่ท่านมีความคิด ที่วางแผนอย่างแยบยลที่จะนำเงิน นั้นให้ออกดอกออกผลนะครับที่บางทีถ้าเก็บไว้เฉยๆบางทีก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไร สักเท่าไหร่นะครับอาจจะ ดอกเบี้ยก็ไม่ได้มากมายนะครับแต่บางทีก็เลยคิดนำเงินส่วนนั้นมาใช้จ่ายในการที่จะลงทุนแต่ท่านก็จะคิดรอบคอบนะครับไม่ใช่ว่า ไม่มีข้อมูลอะไร แล้วก็มาคิดจะทำดำเนินการธุรกิจนั้นนะครับซึ่งสิ่ง การคิดแบบนั้นก็บางทีอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้แต่ในกลยุทธ์ของท่านในการที่จะคิดวางแผนนะครับโดยความเป็น นักวางแผนนักคิดที่ดีนะครับและด้วยความเป็น The Magician ก็จะทำให้ท่านนั้นนำความรู้ความเข้าใจของท่านทั้งประสบการณ์ที่มีมานะครับและก็ด้วยความสามารถที่สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยดีแม้จะไม่มีประสบการณ์ก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านนั้นก้าวไปสู่ของความสำเร็จความมั่นคงในทิศทางธุรกิจทิศทางของการงานที่ดีนะครับ ในภพของวินาศนะครับก็คือ Temperance นะครับ ในเรื่องของการที่จะอะไรที่จะสูญเสียสูญสลายนะครับก็อาจจะไม่ได้มีเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าความเป็น Temperance เป็น Temperance ในการปรับสมดุลของท่านนั้นก็จะใช้ความพยายาม ในการที่จะปรับปรุง ปรับสภาพอะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนะครับอะไรที่เสี่ยงต่อการที่จะสูญเสียนะครับท่านก็จะมีการแก้ไข ในการปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในความเหมาะสมเกิดขึ้นนะครับโดยความเป็น The Magician นะครับโดยความเป็นตัวตนของท่านกับความเป็นพยายามทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับที่จะไม่ปล่อยปละละเลยนะครับก็จะไม่มีอะไร ที่จะเสียหายไม่มีอะไรจะ วินาศนะครับแต่จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะครับความอุดมสมบูรณ์ความเหมาะสมก็จะเกิดขึ้นนะครับการทุ่มเทด้วยแรงกายแรงใจและก็ด้วยความรู้ด้วยความสามารถของท่าน ของชาวราศีตุลนะครับก็จะทำให้เกิดสิ่งเหมาะสมขึ้นเกิดขึ้นกับท่านในช่วงไตรมาสที่3นี้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ การงานที่มีเข้ามาเยอะนะครับการมีความรู้ความสามารถนำมาพัฒนาการวางแผนที่ดีนะครับมีลูกน้องที่ดีที่เอาใจใส่นะครับก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้กับชาวราศีตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ได้รับความสำเร็จ กิจการธุระ ของท่านนั้นธุรกิจของท่านนั้นก็มีการขยับขยายอาณาเขตพื้นที่ออกไปที่กว้างขวางมากกว่าเดิมเติบโตมากกว่าเดิมนะครับ ที่จะขยายถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้ตื่นตัวขึ้นมากับธุรกิจการงานของท่านที่จะทำให้มีการ ขยับฐานะไปสู่ทิศทางที่ดีมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งบางคนบางท่านนะครับที่จะมีเข้ามานะครับก็ไปสู่ของความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปมีรายได้รายรับก็มาหลายๆเส้นทางนะครับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่มันบางทีก็ในเรื่องของการที่คิดตัดสินใจยุ่งยากลำบากนั้นนะครับก็อาจจะ ที่ผ่านมาทำให้การตัดสินใจยุ่งยากลำบากก็จะมีการจบสิ้นลงต่อไปนี้ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ท่านจะคิดได้ง่ายดำเนินการได้ง่ายนะครับด้วยความรู้ด้วยความฉลาดด้วยความเข้าใจของท่านก็จะนำไปสู่ของการเติบโตในการงานที่ดีนะครับเดินหน้าไปแม้จะอย่างช้าๆก็ตามนะครับแต่ก็ไปสู่ความมั่นคงที่ดีให้เกิดเป็น ทรัพย์สินเงินทองของมีค่ารายรับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเป็นที่พึงพอใจเข้ามาให้กับท่านชาวราศีตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขต่อไปได้ด้วยดีนะครับบางคนก็ ที่เคยสูญเสียไปในเรื่องของการเงิน ที่บางทีถูกหยิบยืมไปนะครับซึ่งคิดว่าหมดโอกาสแล้วคงจะสูญเสียสลายไปแล้วเงินส่วนนั้นก็อาจจะได้รับกลับคืนมาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับผู้ที่หยิบยืมไปนั้นก็จะมีการเปลี่ยนใจนะครับก็นำมา คืนให้กับท่านเรียกว่าบางทีลูก หนี้มีการตื่นรู้ตื่นตัวกว้าใจในเรื่องของ หนี้สินก็จะนำมาส่งคืนให้ท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ชาวราศีตุลได้รับกลับคืนมานะครับที่อาจจะมีทั้งเงินต้นและก็เงินดอกผลที่จะได้รับกลับคืนมาในวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับนี่ก็ทิศทางทางการงานการเงินของชาว ราศี ตุลนะครับแม้ว่าในเรื่องของโชคลาภลอยนั้นจะไม่มีนะครับแต่อย่างไรก็ตามโชคลาภในเรื่องของทางการงานที่จะสร้างเงินให้เกิดขึ้นก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับที่ไพ่เหรียญขึ้นมาแม้ว่าจะ ไม่มีเดอะซันขึ้นมาไม่มีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาแต่อย่างน้อยก็9เหรียญก็ถือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ราชินีถือเหรียญมารวมกันก็เป็น10เหรียญนะครับก็เป็น ไปในทิศทางที่ดีที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับ ชาวราศีตุลในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับจะค่อยๆเติบโตค่อยๆเป็นไปด้วยความมั่นคงนะครับบริหารจัดการด้วยตนเองด้วยดีนะครับส่วนในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ถ้าใครที่ชาวราศีตุลที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับก็สามารถที่จะได้พบเจอกับคนที่ใจดีที่ฐานะดีนะครับอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ที่จะมี ความเมตตาปราณีช่วยเหลือเกื้อกูลกับท่านให้ผ่านกับสภาวะของการขาดแคลนเงินในช่วงวันเวลาดังกล่าวในช่วงไตรมาสนี้นะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีที่ในทิศทางทางการเงินของท่านจะเกิดความคล่องตัวขึ้นนะครับ ส่วนความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับของชาวราศีตุลนะครับ ก็อาจจะมีการ ทุ่มเทอยู่กับการทำงานนะครับก็บางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยมีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับ ก็ใช้เวลาอยู่กับการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนะครับที่งานมีเยอะอยู่นะครับอาจจะต้องลุยงานในช่วงนี้คนโสดก็เลยไม่ค่อยคิดในเรื่องของการที่จะมีรักมีความสัมพันธ์ใดๆนะครับอาจจะใช้เวลาทุ่มเทอยู่กับการมีเงินสร้างงานมากกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มีความสุขกายสบายใจที่ดีนะครับที่อยู่กับทรัพย์สินเงินทองมีกินมีใช้มีจ่ายมีหลับมีนอนด้วยความสุขสบายกายใจดี ก็ยังไม่อยากจะมีความรักเข้ามานะครับบางคนก็ยังมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับซึ่งจะมองถึงคุณค่าของตัวเองอยู่นะครับใครที่จะเข้ามานั้นต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะเลี้ยงดูได้ถึงจะยอมรับในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังไม่เกิดขึ้น สำหรับบางคนบางท่านชาวราศีตุลนะครับ ส่วนบางคน บางท่านนะครับที่คบมาที่คบกันในความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าว่าความรักความสัมพันธ์บางทีมันตัดสินใจอะไรยากนักนะครับชาว ราศีตุลก็จะมีการจบสิ้นยุติในความรักความสัมพันธ์ลงได้เช่นกันนะครับถ้าว่าความรักความสัมพันธ์นั้นมันสร้างแต่สถานการณ์ของความหงุดหงิด ในแต่ละวันที่มีเรื่องเข้ามาไม่เรื่องไม่เป็นเรื่องก็มีเข้ามาได้เช่นกันนะครับบางที ไม่มีสาเหตุอะไรก็เก็บมาทำให้ความรัก มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นเรียกว่าบางคนบางคู่คบกันแต่ว่าเอาบางเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องคิดเองเออเองนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาบางทีไม่ค่อยดีนักนะครับ <coughs> ก่อไปครับก็อาจจะมีการจบสิ้นยุติในความรักความสัมพันธ์ลงได้นะครับเพื่อที่จะแยกทางกันไปสู่ทิศทางที่ดีของแต่ละฝ่ายต่อไปนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็ อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีความหวานความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์นะครับก็คบกันไปอยู่กันไปแบบมั่นคงในการที่รับภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแต่ละคนในการที่จะสร้างงานสร้างเงินให้เกิดขึ้นด้วยกันนะครับที่บางคนก็มีหน้าที่การทำงานของแต่ละฝ่ายก็รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองอยู่นะครับมองถึงอนาคตที่อยู่ ไกลที่จะเดินทางไปสู่ความเติบโตความมั่นคงเสียมากกว่านะครับในความรักความสัมพันธ์ที่คบกันมาก็อาจจะไม่ค่อย มีความหวานความโรแมนติกอะไรมากมายนักนะครับเคยเป็นมาอย่างไรอยู่กันมาอย่างไรดูแลกันอย่างไรนะครับมอบใจให้กันและกันในลักษณะแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีอะไรเข้ามาทำให้ความเซอร์ไพรส์ในความรักความสัมพันธ์นั้น เป็น ที่โรแมนติกที่หวานชุ่มฉ่ำอะไรขึ้นมานะครับก็มีความสุข ที่ดีนะครับก็เป็นคู่บุญคู่กรรมที่อยู่กันไปด้วยโชคชะตาวาสนาของคู่รักนะครับถ้าเป็นช่วงของวันเวลาที่เป็นการสร้างกรรมดีในอดีตชาติก็จะส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยความสุขกายสุขใจด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงของ ผลกรรมที่ไม่ดีของแต่ละคู่ในอดีตชาติก็อาจจะส่งผลให้เกิด ความสุขที่ด้อยลงไปในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาใน ความรักความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะครับก็เป็นไปด้วยความมั่นคงที่ดีนะครับส่วนคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็มีได้ทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมนะครับแล้วก็ธาตุไฟนะครับก็มีครบได้ทุกธาตุแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญนะครับในการที่จะคบพบกันใหม่ๆในช่วงแรกๆนะครับในการเกี่ยวกับราศีเกี่ยวกับธาตุอะไรตามแต่นะครับ ก็เป็นเรื่องของความถูกอกถูกใจที่จะมีเข้ามากันมากกว่านะครับเป็นความพึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายที่จะเกิดขึ้นและก็ที่จะสานความรักความสัมพันธ์ให้เดินต่อไปข้างหน้าด้วยดีเท่านั้นเป็นหลักก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านชาวราศีตุลนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีตุลมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ